我不由自主的有一点点小快乐。
ประธานกู้เข้ามาเล่นด้วยกันหน่อยไหม
เออผมขอผ่านก็แล้วกันเกเกมนี้ดูไม่ค่อยเหมาะกับผมเลยอีกอย่างนะผม
เออ เร็วๆๆเฮ้ย
เล่นกันก่อนเลยมาแล้วค่ะ
เออสวัสดีครับคุณคือนักล่ามือทองอมตะคุณเจ้าใช่ไหมครับ
ฮะ
อาหารที่สั่งครับ
สั่งอาหารกันหรือเปล่า
เปล่านะ
ขอบคุณค่ะ ซุปแก้มเมาเหรอ
รับอีกคิวหนึ่งเลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ชายพี่ชายอย่าเพิ่งไป
มีอะไรเหรอครับ
เอ่ออาหารที่สั่งเมื่อกี้ใครรับงั้นเหรอ
คุณเป็นตำรวจเหรอ
ไม่ใช่
งั้นก็บอกข้อมูลลูกค้าไม่ได้ผมเป็นพนักงานมีจรรยาบรรณ
แล้วถ้าฉันบอกนายว่าฉันก็คือลูกค้าที่สั่งอาหารฉันกดประเมินความเห็นต่ำได้นะ
อะไรข่มขู่ผมเหรอ
เอางี้เออฉันไม่ถามเยอะหรอกนายก็ไม่ต้องตอบแค่พยักหน้าส่ายหน้าพอ รายการอาหารเมื่อกี้คนรับเป็นผู้หญิงใช่ไหม
แซ่เจ้าความสูงประมาณเนี้ย
หน้าตาไม่ดีฟันเหยินตาเหล่จมูกบาน
ใครพูดกันเธอดูสวยจะตาย
ยังมีผู้หญิงกับผู้ชายอีกคนหนึ่งใช่ไหม
บอกไม่ได้หรอกผมไม่พูด
ใช้ได้นี่ปากแข็งดีจัง เอางี้ขอปรึกษาหน่อย ถ้าสั่งอาหารเพิ่มสิบรายการ
ดูก็รู้ว่าคุณไม่ค่อยสั่งอาหารน่ะ
หมายความว่าไง
ก็สุ่มคนส่งกันทั้งนั้นน่ะ
ระบุให้ร้านค้าต้องให้นายมาส่งได้ไหม
ได้สิลูกค้าคือพระเจ้า
พระเจ้าเลยแล้วพระเจ้าขออะไรเพิ่มอีกสักหน่อยจะได้หรือเปล่า
ผมน่ะเป็นพัน
ไม่ต้องห่วงฉันรู้ว่านายเป็นพนักงานที่มีจรรยาบรรณมากไม่ให้ลำบากหรอกนะ
ยังไม่ทันพูดเลย
มาแล้วค่ะ คุณเพิ่งไปเองนี่ทำไมมาอีกแล้วล่ะ
ไม่ทราบว่าใช่บ้านคุณเจียงสาวน้อยผู้น่ารักอ่อนโยนที่สุดบนจักรวาลไหม
เธอหลับแล้วนะ ฉันไม่ได้สั่งอะไรนะ
ผมไม่รู้หรอกแต่ที่อยู่ระบุเป็นที่นี่เธอหลับแล้วคุณรับแทนก็ได้นี่
ฉันรับแทนเธอก็ได้
เออค่อนข้างหนักนะ คุณเป็นผู้หญิงยกไม่ไหวหรอก ไม่สู้เรียก แฟนหนุ่มสามีมายกให้
ฉันเยาวชนหญิงโสดทั้งคนมีแฟนที่ไหนกันล่ะคะยังไม่ต้องพูดถึงสามีเลย
อ๋อเออให้ผมช่วยยกเข้าไปไหม
รบกวนด้วยค่ะ
อ๋อ เออให้วางตรงไหนครับ
วางไว้ในบ้านเลย
อ๋อครับ
เจ้านาย
เอ้า ทำไมมาอยู่เนี่ย โอ้ฉันมาหาเฉิงหรานนะฉันโทรไปเขาไม่รับเขาอยู่ไหม
ชวนช่วยฉันด้วย ชวน
เจ้านายอย่าเข้าใจผิด เมื่อกี้ฉันดื่มเหล้านิดหน่อยแล้วหลับไป ตื่นมาก็เห็นเขาสวมชุดพนักงานส่งอาหารมาหาพี่เย็นเหยียน เธอบอกว่าเล่นเกมคอสเพลย์กันอยู่
เล่นเกมเหรอ
ประธานกู้เข้ามาเล่นด้วยกันหน่อยไหม
เออผมขอผ่านก็แล้วกันเกเกมนี้ดูไม่ค่อยเหมาะกับผมเลย
เออ
อีกอย่างนะผมมีแบบแปลนที่ต้องแก้อีกเยอะเลยอะจริงสิหนิงเธอจะกลับบ้านไหมฉันจะแวะไปส่งเอง
คะ ไม่ค่ะเจ้านายคืนนี้ฉันนอนค้างที่นี่
อ๋อ เอ้ยเออ
เออก็ได้ถ้างั้นฉันไม่กวนแล้วไปก่อนนะ
ชวนเออเออรอด้วยอ่ะ
หนอยนี่นี่
โอ้ยเย้ย
นี่ โล่งแล้ว สบาย เสี่ยวหนิง ไปนอนกัน
สองคนนั้นดูแปลกๆยังไงอยู่นะ